สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็จะมาเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ ทำการ ดี ไอ วาย นะฮะ กับรถเก๋งทั่วไปนะครับที่ใช้น้ำมันเบนซินนะครับซึ่งทุกวันนี้ อ่าเส้นฝุ่นละอองจะเยอะนะครับเป็นรถหัวฉีดนะครับก็จะทำให้หัวฉีดตันนะฮะผมก็ได้ทำการนะครับจะมา ดี ไอ วาย ใส่นะครับเป็นไส้กรองเบนซินนะครับ ซึ่งทำใส่ไว้ต่างหากในนี้ทำเองนะครับ อุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับก็จะมีนี่นะฮะเป็นไส้กรองเบนซินนะครับรหัสนะครับให้ทุกท่านดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับแคปไปเลยนะครับถือไปให้ร้านอะไหล่ยนต์ดูนะครับผมไม่หวงวิชานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรองเบนซินนะครับ อ่าสองหนึ่งสาม ที แปด ขีดสองหนึ่งสามนะครับทุกร้านน่าจะมีนะครับยี่ห้อนี้นะฮะ แล้วก็สายยางตรงนี้นะครับ สายยางนี้ก็จะเป็นขนาดนะครับ อ่า เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็เอาตรงไหนวัด นะก็ทำการถอดออกมานะครับนี่ฮะจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ไปวัดรูนะครับที่ร้านอะไหล่เลยนะครับว่าจะเอาขนาดไหน นะครับซื้อมาเผื่อนะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้สายยางนะครับยาวแล้วก็สายรัดนะฮะแบบนี้นะครับก็ร้านอะไหล่ยนต์ก็จะจัดมาให้เตรียมเลยครับสวมมาพอดีนะครับ อ่าโอเคครับผมทีนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนการ ไป ดี ไอ วาย นะครับ ครับแล้วก็จะมาดูนะครับว่า ตรงไหนที่เราต้องทำนะครับ อันนี้คือท่อน้ำมันนะครับที่ผมถอดออกแล้วนะครับท่อน้ำมันจะเป็นท่อนี้นะครับ อันนี้คือท่อน้ำมันนะครับ นี่ฮะท่อน้ำมันที่ถอดออกแล้วนะครับ อันนี้ก็ดัดแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบเสียบธรรมดานะครับ ส่วนรถคันไหนที่มันดีกว่านี้ผมก็ยังไม่มีอุปกรณ์มาทำสาธิตให้ดูก็เอาตามที่มีนะครับทีนี้ตำแหน่งที่ผมจะให้ตัวไส้กรองนี้อยู่นะครับเราต้องเอาหนีท่อไอเสียนะครับเพราะว่าท่อไอเสียอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันแตกหรือมันรั่วขึ้นมามันจะหยดใส่ท่อไอเสียอาจจะทำให้ไฟไหม้รถได้นะครับ เราต้องหาวิธีนะครับเอาออกมาไว้จากจุดใหม่นะครับ อ่าผมก็จะเอามาไว้จุดตรงนี้นะครับ นะฮะวางไว้ตรงนี้นะครับอย่างน้อยแตกมันก็จะไหลลงตรงนี้นะครับน้ำมันก็จะรั่วลงตรงนี้นะครับก็จะไม่เป็นอันตรายต่อ รถเรานะครับ โอเคนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับ ครับผม โอเคครับหลังจากที่ผมได้ ทำการ วางแผนเรียบร้อยผมก็ดำเนินการอันนี้ท่อน้ำมันที่มาจาก ถังน้ำมันนะครับก็จะวิ่งมาเส้นนี้นะครับ ก็จะไหลเข้ามา สังเกตนะครับตรงที่นี้จะมีลูกศรชี้ออกนะครับอันนี้คือไปเข้าหัวฉีดรถยนต์นะครับอันนี้คือมาจากถังน้ำมันนะครับก็จะเข้าสายกรองตรงนี้นะครับ สายยางนี้ก็จะไหลมาตรงนี้นะครับแล้วก็วนมาเข้า ตรงตำแหน่งหัวฉีดที่เราถอดออกเมื่อกี้นะครับ โอเคครับทีนี้ก็ อันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะฮะนี่ฮะการ ดี ไอ วาย เอาไส้กรองเบนซินมาใส่นะครับ ในนี้ก็จะทำการทดลองครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราทำการ ดี ไอ วาย น้ำมันเสร็จนะครับ ก็จะมีน้ำมันวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงใส่กรองนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ เรา ดี ไอ วาย เสร็จเราก็จะมาดูจุดรอยรั่วต่างๆนะครับ ว่ามีน้ำมันรั่วไหมนะครับ ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ว่า มีจุดรั่วไหม โอเคครับ ถ้าไม่มีจุดรั่วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ